สวัสดีค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ โอ้ my Buddha โอ้ลาภะเวอร์ ลาภะเลยค่ะนี่ค่ะ The Star ความสุข อยากเป็นดาวเด่นอยากเป็นแบบ ราชินีผู้เฉิดฉายอะไรเงี้ยความฝันนะก็คือความสุขของเขานะแต่เป็นความสุขจอมปลอมไง เป็นดาวไงเป็นดาวเด่นอะ คือแบบเพราะว่าอุ้ยบุคคลนี้คือแบบมีเงินไงแบบอุ้ยฉันเป็นดาวอะไรเงี้ยฉันแบบ เป็นควีนอย่างเงี้ยนั่งแบบโอ้โหเฉิดฉายอะไรเงี้ยเจิดจรัสอะไรเงี้ย ปลอมอะแต่เป็นโชคลาภที่แบบได้มาโดยง่ายนะใช่ไหมแต่ว่า ปลอมว่ะ สิ่งที่ ดูเหมือนจะอะไรนะ โชคลาภดูเหมือนแบบจะมีความสุขใช่ไหม แต่ว่า คือสิ่งเนี้ย มันไม่ใช่ของเขาไงมันเป็นของบุคคลอื่นใช่ไหม เหมือนสิ่งเนี้ยอะ เหมือนโดนเหมือนบางคนอะ เขาเรียกว่าอะไรนะขโมย ดวงชะตา ขโมยบารมีของใครไปอะไรเงี้ย แต่สิ่งนี้มันไม่ใช่ของเขา อะคิดซะว่าที่เกิดขึ้นนะ อาจจะเป็นกรรมของเราก็ได้เราไปทำไว้ใช่ไหมใครก็ไม่รู้นะ มันย้อน มาหาเราใช่ปะ สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือปล่อยวาง แต่ถ้าเขาส่งอะไรแบบ ส่งอะไรมาใช่ปะ แบบ จะสื่ออะไรสักอย่างอะไรเนี้ยเราก็ไม่เป็นไรเราก็สนองให้เขาก็ได้ไม่เป็นไรก็สักพอน้ำจิ้มอะไรเงี้ยนะ ให้มันรู้ซะมั่ง ว่าอย่ามาเล่น ไม่เล่นแล้วนะเห็นไหมเนี่ย เพราะ strength เนี่ยคือเขา ถามว่าเขาสู้คนไหม เขาเก่ง เก่งฉลาด แต่เขาจะไม่ทำอะไรใครก่อนพร่ำเพรื่อ แต่อย่าได้ไปแหย่มเขา เขาอยู่ของเขาดีๆแล้วถึงจะทำอะไรก็แล้วแต่ คืออย่ามายุ่งกับเขาแค่นั้นเอง ได้ยินถ้าเขาไม่ได้ยินหรือ คืออย่าแขวะ อย่าคิดว่าตัวเองแน่ที่จะ ปีนเกลียวใช่ไหมปีนเกลียวไอเนี่ยปีนไป มึงจะปีนตรงไหนมึงปีนไปใช่ไหมหมายถึงบุคคลนี้นะคะ อินค่ะอินค่ะ นะคะอิน ปีนไปเลยอยากปีนตรงไหนปีนไปเลยอยากเหยียบตรงไหน อยากเอา ไปซุกตรงไหนเอาเลย ปีนเกลียวคนนี้ได้ค่ะแต่บุคคลนี้ อย่าคิดว่าจะเล่นได้ง่ายๆไม่ค่ะ บุคคลนี้เหรอคะคิดผิดถนัด ยังไม่เจออิทธิฤทธิ์ของ strength โอ้เป็นแค่เด็กอะทำเป็นซ่า กระจอกค่ะ อย่าคิด เนี่ยดูบนหัวเขาดูสิ เขาเป็นใคร strength ดูสิเขา เป็นคนอ่อนน้อมนะผู้ใหญ่รักเขานะ เห็นไหมเนี่ย ก็จะเสียอย่างยอมเขาใช่ไหม แต่อย่าให้เขา หมด ความอดทน กับสิ่งที่พยายามสื่อมา คุณนะคะ มันเตรียมหาที่สุขให้ทันก็พอแค่นั้นแหละ strength รู้จัก strength น้อยไป ถ้าไม่แน่จริงอะ ไม่หมอบค่ะ แหมปีนเกลียว ปีนเกลียวได้แค่นี้เนี่ยนะ เนี่ยเหรอ ใช่ก็มีเสน่ห์เป็นนางกวักอะไรเงี้ยเป็นพวกกวักนางกวักเนาะ มีเสน่ห์ ทำไมมีเสน่ห์แค่กับเธอคนเดียวหรือไง เตรียม ไปไฟท์กับคนอื่นดีกว่าที่จะมาไฟท์กับคนนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ต้องมากังวลกับบุคคลนี้หรอกเนี่ยไปหากังวลกับ บุคคลอื่นดีกว่าเพราะว่า คุณก็จะได้ปวดหัว มากกว่านี้ค่ะกับการกระทำสิ่งนี้ใช่ไหมให้บุคคลนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหม สิ่งที่เขาจะได้กลับไปใช่ไหมบุคคลนี้นะ เนี่ย second hand เนี่ยไอ้ second secret ด้วยเนี่ย sneakily เนี่ย sneakily cheating เนี่ย sneakily cheating แปลว่า แอบ คือพวกแอบไงสายแอบหรือ sneakily cheating cheating ไม่ใช่เชียนะ cheating แปลว่านอกใจแอบนอกใจ ลองฟังให้ดีๆนะบางคนนะมาจากประเทศอื่นนะพอได้ยินเขาพูดคำนี้นะ หรือพูดคำว่า cheers thank you for buying me drink อะไรเงี้ยมัน หาว่า พูดไม่พอกับมันเฮ้ยมันไปเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน คำมันคล้ายๆกันแต่มันคนละความหมาย ถึงไหนแล้วอ่ะแม่หนูอินมากเลยเนี่ยทำให้คุณแบบนี้ใช่ไหม เขาเหรอ จะได้รับมากกว่า เป็นล้านล้านเท่ากับการกระทำที่เขาทำอยู่นะ โอ้ยหนีอะไรก็หนีได้ค่ะ หนีเว้นกรรมมันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เตรียมตัวค่ะเธอ คุณไม่รู้แหละ เตรียมตัวนายเธอไม่รู้อะเธอนั่นแหละ ตอนนี้นะคะก็แบบเฉิดฉายค่ะแบบ คือโชคลาภเขาก็แบบ นั่งแบบเจิดจรัสเฉิดฉายไขว่ห้างอะไรเงี้ยแบบ ฉันนี่แหละ ฉันแหละคือดาวเด่นอะไรเงี้ยใครๆก็มองฉันอะไรเงี้ย ไม่แน่จะรู้ได้ยังไงอ่ะดาวเด่นเขาอาจจะ บุคคลนั้นอ่ะเขาอาจจะรู้จักกับ มือหนึ่งก็ได้หรือเขามองอยู่แบบว่า ไรอย่างอาย ไม่มีความยังอายเขาอาจจะมอง เธอกับคนนั้นแบบว่ายังไงอ่ะ อาจจะมองแบบประมาณว่าคิดในใจว่า แม่งช่างทำกันไปได้เนาะแม่ง ไรอย่างอาย ใช่ไหม เขาไม่ได้มองว่าเป็น star ก็ได้ star อาจจะคิดไปเองก็ได้ใช่ไหม อาจจะมองแบบว่า หน้าไม่อาย ใช่ไหม แม่นบ่อีหลีบ่อาย คุณจะรู้ได้ไงว่าสถานที่ตรงนั้นอ่ะที่เขาพาคุณไปอ่ะ เขาไม่เคยไปกับ เบอร์หนึ่ง ใช่ไหมที่เขามองคุณอ่ะ เขาอาจจะมองคุณแบบ อย่างอื่นก็ได้คุณรู้ได้ไงเขามองว่าคุณเป็นดาวเด่น ใช่ไหม อาจจะมองแบบ โอ้โหแม่ง ทุเรศว่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมล่ะโอ้ยอย่าคิดไปเองว่าเป็นตัวเองเป็น star โถเอ้ย star หมายถึงเรื่องนะคะค่ะ